สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ โลกของการเงินการลงทุนนี่หลาย ๆ ครั้งมันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ ซับซ้อน มีแต่ศัพท์เทคนิคเต็มไปหมดเลยเนาะ
ครับผม
จนหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเข้าถึงยากจัง หรือบางทีก็น่ากลัวไปเลยด้วยซ้ำแต่คำถามคือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแก่นของมันจำเป็นต้องซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดจากแหล่งข้อมูลสำคัญชิ้นหนึ่งค่ะ คือหนังสือ Learn to Earn หรือชื่อไทยเรียนรู้สู่ความมั่งคั่ง ซึ่งเขียนโดย Peter Lynch นักลงทุนระดับตำนานเลย
ครับ คนนี้เก่งมาก
ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมือนพยายามทำตัวเป็นคู่มือพื้นฐานเลยนะคะ ที่จะแบบปอกเปลือกเรื่องการลงทุนให้เหลือแต่แก่นที่มันเข้าใจง่ายๆอะค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยเป็นการกลั่นกรองเอาแนวคิดหลักๆ มุมมองที่น่าสนใจจากหนังสือเล่มนี้ออกมาว่า เอ๊ะ อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เรามองเรื่องการลงทุนได้ง่ายขึ้น ชัดขึ้น แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงค่ะ
ใช่เลยครับ คือแนวคิดหลักๆ ที่พีเตอร์ลินช์พยายามจะสื่อสารก็คือ การลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่ศาสตร์มืด ไม่ใช่เรื่องของคนวงในเท่านั้นนะ จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลย
อือหือ
การทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานง่ายๆ ไม่กี่อย่างเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดเลย ในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คำถามแรกสุดเลยที่หนังสือหยิบขึ้นมาก็คือทำไม ทำไมเราต้องมาใส่ใจเรื่องการลงทุนด้วยล่ะคะ คือในระบบการศึกษาทั่วไปอะเรื่องบริหารเงิน การลงทุน พวกนี้เหมือนจะเป็นหัวข้อที่ถูกมองข้ามไปเลย
ครับ จริงครับ
ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือทักษะสำคัญมากๆเลยนะ ในการสร้างอนาคตของเรา มันไม่ใช่แค่ว่าเราหาเงินได้เท่าไหร่ แต่คือเราเอาเงินนั้นไปทำอะไรต่อต่างหาก
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากแค่หาเงินมาเพื่อใช้จ่ายไปวันๆเนี่ย ไปสู่การหาเงินเพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว
ค่ะ
หนังสือเขาเน้นเลยว่า การออมแล้วก็การนำเงินไปลงทุนให้มันงอกเงยเนี่ย คือเครื่องยนต์สำคัญเลย ไม่ว่าจะระดับบุคคล หรือมองภาพใหญ่ระดับเศรษฐกิจประเทศเลยก็ได้นะ
อ๋อ ค่ะ
การเริ่มต้นสร้างนิสัยการออมการลงทุน ถึงแม้มันจะเล็กน้อยก็ตามทีเถอะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการวางรากฐานที่สำคัญแล้ว มันเหมือนกับทำให้หลักการที่ดูใหญ่ ๆ เนี่ย มันเข้าใจง่ายขึ้นด้วยการลงมือทำเลย
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอพูดถึงการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นอะเนอะหลายคนอาจจะยังงงๆว่าไอ้คำว่าบริษัทที่เราไปซื้อหุ้นเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ครับผม
หนังสือก็อธิบายแนวคิดพื้นฐานของบริษัทหรือ corporation ไว้ง่าย ๆนะคะ ว่ามันก็คือการรวมตัวกันทางธุรกิจแหละ ที่ไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแยกต่างหากจากเจ้าของ ทำให้มีตัวตนตามกฎหมาย มีคำต่อท้ายอย่าง Inc ในอเมริกาหรือ Limited ในอังกฤษอะไรแบบนี้
ครับครับที่เราเห็นบ่อย
ใช่ค่ะ แล้วจุดสำคัญมาก ๆ ที่หนังสือเน้นย้ำเลย คือเรื่องความรับผิดจำกัดหรือ limited liability อันนี้เป็นหัวใจเลยนะคะ ที่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างเรากล้าลงทุน
ๆ อืม อันนี้สำคัญจริง
เขายกตัวอย่างกรณีเรือ Exxon Valdez ที่เกิดอุบัติเหตุน้ำมันรั่วครั้งใหญ่เลย ถ้า Exxon ตอนนั้นไม่ได้เป็นบริษัทที่มีความรับผิดจำกัดแบบนี้ ผู้ถือหุ้นเป็นแสนๆคนอาจจะล้มละลายกันหมดเลยก็ได้นะ จากการถูกฟ้องร้อง
โอ้โห นึกภาพตามแล้ว น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ นี่แหละคือกลไกที่มันปกป้องทรัพย์สินส่วนตัวของผู้ลงทุนทำให้การระดมทุนทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสให้คนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ย มีส่วนร่วมในการเติบโตของธุรกิจใหญ่ ๆ ได้
ถูกต้องครับ และมันก็นำไปสู่ความแตกต่างระหว่างบริษัทเอกชนหรือ private company ที่อาจจะมีเจ้าของไม่กี่คน กับบริษัทมหาชนหรือ public company ที่เขาเปิดขายหุ้นให้คนทั่วไป สาธารณชนเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อแล้วก็ร่วมเป็นเจ้าของได้
อือหือ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนมีพื้นเพยังไง นี่อาจจะเป็นรูปแบบความเป็นเจ้าของที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดรูปแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ คือใครๆก็เป็นเจ้าของกิจการระดับโลกได้ ผ่านการซื้อหุ้นนี่แหละ
พอคิดแบบนี้แล้วมันก็น่าทึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วรอบตัวเราเนี่ยเต็มไปด้วยบริษัทมหาชน ที่เราใช้สินค้าหรือบริการเขาอยู่ทุกวันเลย ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยมั้ง
ใช่เลยครับ ลองนึกดูสิ
ตั้งแต่รองเท้ากีฬา กาแฟ ซีเรียลอาหารเช้า รถยนต์ ร้านสะดวกซื้อ หรือแม้แต่แอปในมือถือที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือบริษัทมหาชนทั้งนั้นเลย ที่เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จเขาได้นะ
อืม จริงครับ
การลงทุนมันเลยไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยเนาะ มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่เองจริง
ใช่ครับ การตระหนักว่าเรามีความเชื่อมโยงกับบริษัทเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ย มันคือก้าวแรกเลยนะ ในการลดกำแพงทางความคิดลงทำให้เรื่องลงทุนมันดูจับต้องได้มากขึ้น เริ่มจากสิ่งที่เราคุ้นเคยนี่แหละครับ ง่ายสุด
ๆ ค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าบริษัทคืออะไร แล้วมันก็อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเอาเงินไปลงทุนในรูปแบบไหนได้บ้าง หนังสือเขาสรุปทางเลือกพื้นฐานไว้ 5 ประเภทหลัก ๆ ที่ควรรู้จักค่ะ
ครับผม มาดูภาพรวมสั้นๆ ของแต่ละประเภทกันดีกว่า จะได้เห็นความแตกต่างชัดๆ นะครับ 1 กลุ่มที่เรียกว่าปลอดภัยสูงมากๆ เช่นพวกเงินฝากประจำ กองทุนตลาดเงิน หรือพันธบัตรระยะสั้นๆ มากๆ พวกนี้คือแทบไม่มีความเสี่ยงที่จะเสียเงินต้นเลย ปลอดภัยสุดๆ
ค่ะ
แต่ผลตอบแทนก็ต่ำมากเช่นกัน ในระยะยาวๆ เนี่ยมักจะแพ้เงินเฟ้อด้วยซ้ำไป ก็เลยเหมาะสำหรับเก็บเงินสภาพคล่อง หรือพักเงินระยะสั้นๆ มากกว่า
อืม เข้าใจค่ะ
2. ของสะสม อันนี้หลากหลายมากเลย ตั้งแต่สแตมป์งานศิลปะ ไปจนถึงของเล่นหายาก โมเดลต่างๆ อาจจะให้ผลตอบแทนสูงได้นะ แต่ว่ามันต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากๆ จริง
อ๋อ ต้องรู้จริง
ๆ ใช่ครับ ตลาดมันแคบ ซื้อขายก็อาจจะยากหน่อย แล้วก็มีความผันผวนสูงด้วย ที่สำคัญคือ ต้องแยกให้ออกนะ ระหว่างของสะสมเพื่อการลงทุน กับของใช้ส่วนตัว อย่างรถยนต์ที่เราซื้อมาขับเนี่ย มูลค่ามันลดลงเรื่อยๆ อันนี้ไม่ถือเป็นการลงทุนนะฮะ เป็นค่าใช้จ่ายมากกว่า
ชัดเจนค่ะ
3. อสังหาริมทรัพย์ การซื้อบ้านคอนโดมิเนียมสำหรับหลาย ๆ คน อันนี้ก็ถือเป็นการลงทุนระยะยาวที่ดีได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องใช้เงินก้อนค่อนข้างใหญ่ มีค่าใช้จ่ายในการดูแลบำรุงรักษาอีก แล้วที่สำคัญคือสภาพคล่องมันต่ำ
อืม อันนี้จริง
ใช่ครับ ถ้าต้องการใช้เงินด่วนๆขึ้นมาเนี่ย อาจจะขายไม่ได้ทันทีในราคาที่เราอยากได้
ค่ะ
4. พันธบัตรหรือบอนด์อันนี้คือการที่เราให้บริษัทหรือรัฐบาลกู้ยืมเงิน ความเสี่ยงมันต่ำกว่าหุ้นนะฮะ ให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างแน่นอน
อือฮึ
แต่ผลตอบแทนโดยรวมมันก็มีจำกัด แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะแพ้เงินเฟ้อในระยะยาวได้เหมือนกัน จุดที่แตกต่างสำคัญมากๆจากหุ้นคือ ต่อให้บริษัทที่เราให้กู้เนี่ยกำไรเติบโตมหาศาลแค่ไหน เราก็ได้แค่ดอกเบี้ยตามที่ตกลงกันไว้ ไม่ได้มีส่วนร่วมในผลกำไรที่เพิ่มขึ้นนั้นเลย
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือได้แค่ดอกเบี้ยเนาะ ไม่ได้โตตามบริษัท
ถูกต้องครับ 5. หุ้นหรือ stocks อันนี้คือการที่เราเข้าไปเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของกิจการเลย มีความผันผวนสูงในระยะสั้น ราคาขึ้นลงได้มาก แต่ในระยะยาวจากสถิติย้อนหลังแล้วเนี่ย มีศักยภาพให้ผลตอบแทนสูงที่สุด
อือหือ
และข้อดีอีกอย่างคือ ไม่ต้องดูแลรักษาเหมือนอสังหาริมทรัพย์หรือของสะสม ถ้าเกิดใบหุ้นหายขึ้นมา ก็ไปขอออกใหม่ได้ ไม่เหมือนของสะสมหายแล้วหายเลย
ขอบคุณค่ะ พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว ชัดเจนเลยว่าทำไมหนังสือถึงให้น้ำหนักกับการลงทุนในหุ้นมากที่สุดเลยเนาะสำหรับเป้าหมายการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ถึงแม้ว่าจะต้องแลกมากับความเสี่ยงความผันผวนที่สูงกว่าในระยะสั้นก็ตาม
ถูกต้องครับ และนั่นคือจุดสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจเลย การลงทุนในหุ้นให้ประสบความสำเร็จได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยมุมมองที่ยาวมาก
ยาวมากๆนี่ขนาดไหนคะ
ๆ หนังสือถึงกับแนะนำว่าควรมีกรอบเวลาลงทุนอย่างน้อยเป็น 10 ปีเลยนะฮะ เช่น 20 ปีขึ้นไป เพราะว่าตลาดหุ้นในระยะสั้นเนี่ย มันผันผวนรุนแรงเป็นเรื่องปกติมาก ๆ การมีมุมมองระยะยาวจะช่วยให้เราไม่หวั่นไหวไปกับข่าวร้าย หรือราคาที่มันตกต่ำแค่ชั่วคราว
เรื่องนี้ทำให้นึกถึงสิ่งที่หนังสือเขาเรียกว่า โรคกลัวตลาดถล่มปี 1929 เลยค่ะไอ้ Crash of 1929 Phobia น่ะ
ครับครับ เหตุการณ์นั้นมันฝังใจคนเยอะ
ใช่ คือเหตุการณ์นั้นมันรุนแรงมาก จนสร้างแผลในใจให้นักลงทุนไปหลายชั่วอายุคนเลย ทำให้คนจำนวนมากกลัว กลัวที่จะเอาเงินไปลงทุนในหุ้น ทั้งที่หากมองย้อนกลับไปในระยะยาวจริง ๆ ตลาดมันก็ฟื้นตัวแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้ตลอด คนที่เอาแต่กลัวก็คือคนที่พลาดโอกาสสร้างความมั่งคั่งไปอย่างน่าเสียดาย
นั่นแหละครับ คือพลังของสิ่งที่เรียกว่า วินัยหรือ discipline
ค่ะ วินัย
มีนักเขียนอีกคนชื่อเฟร็ด ชเวตเขาเปรียบเปรยไว้ได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่านักลงทุนระยะยาวที่ประสบความสำเร็จเนี่ย บางทีต้องทำตัวเหมือนล่อโง่ครับ dumb mule
ล่อโง่ ยังไงคะ
คือดื้อดึงไง ดื้อที่จะไม่ขายหุ้นดีๆ ทิ้งไปเพียงเพราะความตื่นตระหนกของตลาด หรือเสียงรบกวนรอบข้าง คือยึดมั่นในหลักการในเหตุผลที่เราซื้อมาตั้งแต่แรก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องหนักแน่นเนาะ ซึ่งมันก็ขัดแย้งโดยตรงเลย กับความพยายามที่จะจับจังหวะตลาดหรือ market timing ที่หลาย ๆ คนพยายามจะทำกัน คือคิดว่าจะซื้อได้ที่จุดต่ำสุด แล้วก็ไปขายที่จุดสูงสุดได้ตลอด
ครับผม
หนังสือบอกชัดเจนเลยว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ การพยายามคาดเดาการเคลื่อนไหวระยะสั้นของตลาดเป็นเรื่องที่เสียเวลาและเปล่าประโยชน์มาก ๆ
ใช่ครับ ข้อมูลสถิติชัดเจนมากว่า การที่เราพลาดวันที่ตลาดหุ้นมันปรับตัวขึ้นแรงๆ เพียงไม่กี่วันในรอบหลาย ๆ ปีเนี่ย สามารถทำลายผลตอบแทนระยะยาวของเราได้อย่างมหาศาลเลยนะ
โห ขนาดนั้นเลย
มากกว่าการที่เราทนถือหุ้นอยู่ในช่วงตลาดขาลงเสียอีก ดังนั้นแก่นของการทำให้เรื่องนี้มันง่ายขึ้นก็คือ เลิกพยายามคาดเดาตลาดระยะสั้นไปเลยครับ แล้วหันมาให้ความสำคัญกับการเลือกธุรกิจที่ดี แล้วก็ถือลงทุนในระยะยาวแทนดีกว่า
โอเคค่ะ ชัดเจนเลย พอเราเข้าใจแล้วว่าต้องมองยาวๆ ต้องมีวินัย ไม่ต้องพยายามไปจับจังหวะตลาด ทีนี้สำหรับคนที่สนใจจะเริ่มต้นลงทุนในหุ้นจริง ๆ เนี่ย ควรจะเริ่มยังไงดีคะ หนังสือแนะนำทางเลือกหลักๆ ไว้ 2 ทางที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา ทางแรกคือกองทุนรวมหรือ mutual funds ข้อดีหลักๆ ของกองทุนรวมก็คือการกระจายความเสี่ยงแล้ว ซื้อหน่วยลงทุนเดียวเหมือนได้เป็นเจ้าของหุ้นหลายสิบหรืออาจจะหลายร้อยบริษัทเลย
ครับ กระจายไปเลย
แล้วก็มักจะมีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพ คอยดูแล คอยเลือกหุ้น บริหารพอร์ตให้ ซึ่งมันก็สะดวกสบายสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือยังไม่มั่นใจที่จะเลือกหุ้นเอง
ใช่ครับ อันเนี้ยเป็นข้อดีหลักเลย
แต่มันก็ต้องแลกกับค่าธรรมเนียมการจัดการ ซึ่งก็จะมาลดทอนผลตอบแทนของเราลงไป แล้วผลงานของผู้จัดการกองทุนเองก็ไม่มีอะไรรับประกันนะ ว่าจะดีกว่าตลาดโดยรวมเสมอไป
ถูกต้องครับ บางทีก็แพ้ตลาดก็มีเยอะแยะไป
ค่ะ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่อีกทางเลือกหนึ่งที่หนังสือมองว่าเรียบง่ายและมีประสิทธิภาพสูงมากสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่ นั่นก็คือกองทุนดัชนีหรือ Index Fund
ใช่เลยครับ กองทุนดัชนีเนี่ยแนวคิดมันง่ายมากๆ คือไม่ต้องพยายามเอาชนะตลาด แต่ลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิงไปเลย เช่น ดัชนี S&P 500 ของอเมริกา หรือ SET 50 ของไทย
อ๋อ คือตามตลาดไปเลย
ตามไปเลยครับ เหมือนกับการซื้อหุ้นทั้งตลาดในสัดส่วนตามดัชนีนั้นๆ เพราะมันไม่ต้องมีผู้จัดการกองทุนมาคอยนั่งเลือกหุ้นไงฮะทำให้ค่าธรรมเนียมมันต่ำกว่ากองทุนรวมทั่วไปอย่างมีนัยสำคัญเลย
ค่ะ
และมันก็แทบจะรับประกันได้ว่า ผลตอบแทนของเราจะไม่หนีห่างจากค่าเฉลี่ยของตลาดมากนัก นี่แหละครับ คือตัวอย่างของการทำให้การลงทุนมันง่ายขึ้นอย่างแท้จริงเลย
น่าสนใจมากค่ะ เป็นวิธีที่เหมือนจะธรรมดาธรรมดาแต่ทรงพลังมาก ๆ จริง ๆ แล้วอีกทางเลือกหนึ่งล่ะคะ คือการเลือกหุ้นด้วยตัวเองหรือ picking your own stocks อันนี้น่าจะท้าทายกว่า แล้วก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่า แต่ก็อาจจะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยได้ ถ้าเราทำได้ดี
ใช่ครับ การเลือกหุ้นเองเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้เวลา ต้องศึกษาหาข้อมูล หรือที่เรียกว่าทำ research อย่างจริงจังเลยนะ
อือฮึ
หนังสือเน้นย้ำมาก ๆ ว่า หัวใจสำคัญคือการทำความเข้าใจเรื่องราวหรือ story ของบริษัท แล้วก็พื้นฐานของบริษัทที่เราจะลงทุน ไม่ใช่การซื้อตามข่าวลือหรือแบบเพื่อนบอกมา หรือซื้อเพราะเห็นว่าราคามันกำลังวิ่งขึ้น แบบนั้นไม่ใช่นะฮะ
แล้วหลักการง่าย ๆ ในการเริ่มต้นเลือกหุ้นเองล่ะคะ พอจะมีแนวทางไหมสำหรับมือใหม่เลย
หนังสือแนะนำให้เริ่มจากสิ่งที่เราคุ้นเคยและเข้าใจก่อนครับ ลองมองหาบริษัทที่เราใช้สินค้าหรือบริการเขาอยู่เป็นประจำ แล้วรู้สึกชอบ หรือเห็นว่าเออ ธุรกิจเขามีอนาคตนะ
อ๋อ เริ่มจากรอบๆตัวเรา
ใช่ครับ จากนั้นค่อยๆ เจาะลึกไปศึกษาพื้นฐานง่ายๆ เช่น บริษัทนี้มีกำไรสม่ำเสมอไหมหนี้สินเยอะเกินไปหรือเปล่า อาจจะดูค่า PE ratio เพื่อประเมินเบื้องต้นว่า ราคาหุ้นตอนนี้มันถูกหรือแพงเมื่อเทียบกับกำไรที่ทำได้ แต่นี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องย้ำเลยว่า อย่าเอาราคาหุ้นที่มันผันผวนรายวันเนี่ยมาปนกับสุขภาพของธุรกิจในระยะยาว
อ๋อ คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันครับ ราคาหุ้นตกไม่ได้แปลว่าบริษัทแย่เสมอไป และราคาหุ้นขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าบริษัทดีเสมอไปเช่นกัน การโฟกัสที่ความเข้าใจในตัวธุรกิจจริงๆเนี่ยจะช่วยให้เราตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น และไม่ตื่นตระหนกไปกับความผันผวนระยะสั้น
อืม
นี่แหละครับคือการลดความซับซ้อนของการเลือกหุ้น โดยกลับไปที่คำถามพื้นฐานที่สุดคือ เรารู้จักธุรกิจนี้ดีแค่ไหน
ฟังดูแล้วการลงทุนก็อาจจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรือซับซ้อนเกินเอื้อมอย่างที่หลายคนคิดนะคะ จากที่เราได้เจาะลึกแนวคิดจาก Learn to Earn กันมาวันนี้ หัวใจสำคัญดูเหมือนจะอยู่ที่การปรับมุมมองของเรานี่แหละ
ครับผม
การทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานง่ายๆ เช่น บริษัทคืออะไร ทำไมการลงทุนระยะยาวในหุ้นถึงน่าสนใจ แล้วก็มีวิธีเริ่มต้นที่ไม่ยุ่งยากเกินไป ซึ่งกุญแจสำคัญก็คือ การทำให้เรื่องที่ดูเหมือนซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันชัดเจนขึ้น มันจับต้องได้มากขึ้นนั่นเอง
ถูกต้องครับ แม้เราจะพยายามทำให้มันง่ายขึ้นนะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการลงทุนที่จะประสบความสำเร็จได้จริง ๆ เนี่ย มันยังคงต้องอาศัยการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ความอดทน และก็วินัยที่พูดถึงกันไป
ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะฮะ คือการเริ่มต้นครับ
การเริ่มต้นนี่สำคัญสุด
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการลองจัด portfolio จำลอง เพื่อฝึกฝนโดยไม่มีความเสี่ยง หรือที่เรียกว่า paper trading หรือแค่เริ่มหันมาสนใจศึกษาธุรกิจของบริษัทที่เราใช้สินค้าหรือบริการในชีวิตประจำวัน อย่างจริงจังมากขึ้น แค่นี้ก็ถือเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆแล้วครับ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากชวนให้ผู้ฟังลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปลองคิดต่อดูนะคะว่าจะปรับใช้กับการมองเรื่องเงินและการลงทุนของตัวเองได้อย่างไร หรือมีประเด็นไหนที่จุดประกายความอยากรู้เพิ่มเติมเป็นพิเศษบ้างสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็คงต้องพอเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ